เดินไปเดินไป อุ้ยทำไมแม่นาคสวยจังเลย แอบถ่ายแม่ ที่สุดอะที่สุดอะ ค่ะ
เดินแบบว่าระอุมากเลย
แล้วทำไมพี่กรณ์ไม่มายืนอยู่ข้างๆลูก
ก็ยืนอยู่นี่
กลางวันนี่ร้อนมาก
จริงๆพี่กรณ์
ทุกใบเลยนะ
พูดซะเสียเลย
นอกจากจะมาแต่งแล้วก็ยังมาบวชลูกอีก
เอาไม่ใช่แต่งรอบสองเหรอ
นึกว่าแต่งรอบสอง
ก็จะถึงจุดหมายที่เธอ
นี่ใช่ไหม
นะครับหวานฉ่ำนะครับนาคมดแดงแล้วก็คุณพ่อนิกรหวานฉ่ำคุณแม่เบญจวรรณเหนือปัญญานะครับคุณแม่ส้มนะครับทั้งสามท่านขึ้นสู่บนเวทีขอกราบเรียนเชิญครับ
ที่สุดอะเขาอะ
พ่อได้ไงล่างแล้วคุณพ่อ
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณอภิชาติ นะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับท่านกำนันทัศนะสงวนวัฒนาท่านกำนันตำบลหนองน้ำใสขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ใช่
ผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะลูกหลานเข้ามาร่วมงานกันนะครับ เป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะตั้งแต่เมื่อเช้านะฮะ ตั้งแต่ตอน แต่สำหรับวันนี้นะฮะ ครอบครัว เหลือปัญญา ครอบครัวหวานฉ่ำถือเป็นวันที่ มีความสุขที่สุดในชีวิตนะครับ น้ำตาทุกคนที่ไหลหลั่งออกมานั้นท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะท่านผู้มีเกียรติจากนะฮะ ทางภาคเอกชนก็แล้วแต่นะฮะทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะซึ่งเป็นที่เคารพนับถือนะฮะของคุณพ่อคุณแม่นะฮะของเจ้านาคเองนะฮะได้มาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายนะฮะวันนี้ก็จะขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะฮะ จะแสดงออกอยู่3อย่างนะฮะหนึ่งนั้นนะฮะก็คือ ขอชื่นชมแล้วกันนะฮะประการแรกขอชื่นชมเจ้านาคนะฮะนาค รัตนะนะฮะ มดแดงของเรานะครับ กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่นะฮะแต่ นะครับ นาคมดแดงของเรานั้นนะฮะ ได้ ตัดสินใจนะฮะที่จะทำในสิ่งที่ลูกผู้ชายนั้นนะฮะ ได้ควรกระทำนะฮะและได้กระทำแล้วนะ
จะได้กล่าวขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ คนแรกเลยผมว่านะ
ดวงน้อยๆแล้วก็ขอขอบคุณแขก แก๊ง แม่นางฟ้าของหนูด้วย แก๊งของท่าน นายกเล็กนายกหนุ่มค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยากให้ดูวงดนตรีด้วยมากกว่าเดี๋ยวจะต่อไปจะให้พ่อนาพูดแล้วก็จะยกเวทีเนี้ยให้วงดนตรีเล่นเพราะว่าจ้างมาแพงค่ะ
โอ้ย ย้ำเหลือเกิน
ไอพี่ก็นึกว่าเล่นเพราะ นะครับอ๋อจ้างมาแพงนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะวงนี้หนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นนะฮะ <laughs> อะไรครับต่อไปเดี๋ยวเรียนเชิญคุณพ่อนะครับได้กล่าวนะครับขอบคุณแขกแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้เรียนเชิญครับคุณพ่อครับ
พอแล้ว พอแล้ว ครับก็ วันนี้นะครับผมต้องนะครับ ขอบคุณ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มากันในวันนี้นะครับ ทั้งผู้บริหารท้องถิ่นก็ดีนะครับ หรือว่าภาคธุรกิจส่วนตัวนะฮะทุกท่านนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่อง เพื่อนๆ นะฮะแล้วก็จะมี พี่ๆน้องๆนะครับ ชาวบริษัท Honda นะครับที่มาร่วมงานวันนี้ นะฮะมาไกลนะครับมาจาก ปราจีนบุรีนะครับ ก็ยังอุตส่าห์มากันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ ทุกท่านด้วยนะครับ รวมถึงผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ ผม ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ก็นอกจากคำว่าขอบคุณครับผม ครับ
นะครับเป็น
สวัสดีครับ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ขาดตกบกพร่อง อะไรก็ กราบขออภัยด้วยนะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมมารำหน้านาคนะครับ
แม่บอก
ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จะข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่ว
ที่มาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่
ขอบคุณค่ะ รับรางวัลเลย เฮ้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  ขอบคุณค่ะ
ผ่านพ้นไปสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับกับพวกเรา
ไม่สงสารอดเพื่อสวรรค์เลยน้อง
ต้องใหญ่นะเธอ